คุณผู้ชมยังอยู่กับผมครับ แล้วก็คุณหมอตั้มครับในรายการ Giff me five ครับ คุณหมอครับ
ครับ
ช่วงนี้ครับเป็นช่วงตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ใช่เลยครับ
ที่เขียนคำถามมาหาเรานะครับคำถามข้อแรกเลยดีกว่าครับ จากคุณอ้อมสามพรานครับ คุณอ้อมถามว่าคุณแม่ของดิฉันเนี่ยเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ ควรจะรับประทานวิตามิน หรือเสริมอาหารอะไรบ้างไหมคะ
ควรทานยาเป็นหลัก
ครับ
ครับเพราะว่าเพราะว่าอาหารเสริมในความดันโลหิตสูงเช่นสมุนไพรบางตัวนี้นะฮะ
ครับ
จะเป็นกระเทียมจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลดความดันเนี่ยได้ไม่แน่นอน
ครับ
และลดน้อยมากฮะบางทีลดบางทีก็ไม่ลด
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่จำเป็นคือยาเป็นหลักอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสริมสำหรับโรคนี้
อืม ครับ คำถามข้อที่สองนะครับ จากคุณก้องนนทบุรีครับ
ครับ ครับ
คุณก้องถามว่า ลุงผมเนี่ยเป็นตับแข็ง แล้วก็มีอาการท้องบวมมากครับ เหมือนคนท้องด้วย ทานอะไรก็จุกไปหมด ทรมานไปหมดครับ อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมครับ
ต้องหาคุณหมอเป็นระยะตับแข็งนี่จะห้ามทานสมุนไพรนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีข้อห้ามอีกหลายอย่างบางระยะห้ามทานโปรตีนเยอะ
อืม
บางระยะทานได้ดังนั้นเนี่ยคุณลุงอยู่ระยะไหนนะต้องดูผลเลือดประกอบ
ครับ
ดังนั้นคุณลุงเนี่ยต้องทำตามคุณหมอเจ้าของไข้
ครับ
แนะนำว่าต้องทำยังไง
ครับ
ถ้าเกิดน้ำมีมากจนแน่นท้องมากต้องเจาะน้ำออกเป็นครั้งคราวด้วยฮะ
ครับ
จึงจะทานลงบางคนท้องแน่นทานอะไรไม่ลงเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องเจาะน้ำออกลิตรหนึ่งก็มีถึงจะพอทานได้ลงเพราะฉะนั้นเป็นระยะสุดท้ายต้องอยู่ด้วยความอดทนเอา
ครับ ครับ คุณหมอคนเป็นตับแข็งเนี่ยสมมติว่าไม่ได้เป็นทั้งก้อนนะครับ เราตัดออกไปบ้างได้ไหมครับ
เวลาแข็งแข็งทั้งก้อนฮะ
ฮะ
ค่อยๆแข็งพร้อมๆกัน
อืม
ทีละน้อยทีละน้อยพอถึงจุดหนึ่งก็แข็งหมดทั้งก้อนไม่ว่าไม่มีตรงนี้น้อยตรงนี้แข็งตรงนี้ไม่แข็งไม่มีนะฮะ
อ๋อ ครับ
จะค่อยๆเสื่อมพร้อมๆกันเหมือนกับเราแก่ไปทั้งตัวไม่มีว่าแขนซ้ายแก่แขนขวาไม่แก่ไม่มีนะฮะ
อ๋อ อืม
หน้าซีกซ้ายแก่ซีกขวาไม่แก่ไม่มีเราแก่ทั้งหน้าตับก็ค่อยๆแข็งทั้งตับ
ครับ อ๋อ คือเวลาแข็งมันแข็งหมด
เหมือนเราแก่ทั้งหน้าเหมือนเราแก่ทั้งตัว
จะไปเฉือนบางส่วนออกไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
อืม ครับ คราวนี้คำถามข้อต่อไปนะครับ อยากให้ จากคุณวีนากทมครับ คุณวีนาถามว่าอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำเมนูอาหารนะครับ หรืออาหารเสริมสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเคี้ยวอาหารเองได้ กลัวว่าคุณพ่อจะขาดสารอาหาร อยากให้ท่านได้รับโปรตีนมากๆจะดีไหมคะ
ได้เลยฮะเนื้อนมไข่
ครับ
เป็นโปรตีนที่ดีที่สุด
ครับ
ที่ประหยัดแล้วก็ราคาถูก
เนื้ออะไรก็ได้
เนื้ออะไรก็ได้นม
ครับ
ไข่
ครับ
ฮะไข่ก็ทานวันละฟองสองฟองก็ยังได้
ครับ
ฮะ
แล้วก็คุณหมอครับ
ถ้าถ้าเกิดเนื้อย่อยยากก็ปั่นมูริเน็กซ์ก็ได้
อืม
ฮะให้คุณพ่อได้ทาน
ครับ เป็นพวกหมู
เพราะเขาในเรื่องโปรตีนนี่ใช่ไหมฮะ
หมูบดไก่หมดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ใช่ได้เลยฮะปั่นมูริเน็กซ์บดได้เลยฮะ
ครับ
แล้วก็ทานวิตามินรวม
ครับ
ถ้าไม่มั่นใจนะฮะแล้วก็ทานแคลเซียม
ครับ ครับ
ถ้าทานนมไม่พอ
ครับ ครับ คุณหมอครับ ถามในเรื่องของคำถามต่อไปนะครับของคุณกัลยาครับ
ครับ
ถามว่าการใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับคุณยายทุกวันเนี่ยนะครับ จะมีผลเสียไหมนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของอะไรบ้างครับ เพราะว่าคุณกัลยาบอกว่าเห็นคุณยายเนี่ยบ่นว่า คันแล้วก็พยายามจะแกะแล้วก็เกา
อืม โอเคครับปกติแล้วไม่มีไม่มีผลเสียนะครับ
ครับ
ยกเว้นว่าแพ้สารเคมีต่างๆเอ่อถ้าเกิดแพ้ก็จะคันนี่แหละครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคันเนี่ยก็ควรจะดูว่ามันคันเพราะว่าอะไรเพราะว่าผิวแห้งทั้งตัวผิวแห้งไป
ครับ อืม
หรือว่าถ้าเกิดตรงนั้นแดงเนี่ยต้องเปลี่ยนยี่ห้อแล้วฮะแสดงว่ามันคงระคายเคืองเขาอาจจะแพ้สารบางอย่างในนั้น
อืม อื ม ครับ
เพราะว่าคันคือแพ้ต้องดูระวังตรงนี้ด้วยแล้วต้องไปดูว่าตรงนั้นมีผื่นมีแดงอะไรไหมถ้ามีเชื้อผื่นแดงอะไรเป็นเชื้อราก็ต้องไปให้คุณหมอตรวจแล้วก็ให้ยามาทา
ครับ อืม ครับ
แต่การใส่ประจำไม่มีผลเสียอะไรนะฮะถ้าเราหมั่นเปลี่ยนสะอาดไม่มีอะไร
ครับ ก็คือต้องเปลี่ยนบ่อย
ก็ต้องเปลี่ยนตามผ้าอ้อมมาพอมันเลอะใช้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเอาผืนใหม่ไปสะอาดไป
ๆครับ ครับ
ทำเหมือนกับเด็กแรกเกิดนะฮะเพราะว่าเขาก็จะเหมือนเด็กแรกเกิดทุกประการเด็กก็ใส่ผ้าอ้อมได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ฮะ
ครับคำถามข้อต่อไปครับจากคุณมณีนนทบุรีครับคุณมณีถามว่าต้อกระจกเกิดจากอะไรคะเฉพาะเป็นเฉพาะผู้สูงอายุหรือเปล่าเห็นผู้สูงอายุแถวบ้านไปลอกต้อกระจกกันหลายคนเลย
ต้อกระจกเนี่ยเกิดทั้งจากสูงอายุหนึ่ง
ครับ
เกิดทั้งจากเบาหวานก็จะเพิ่มต้อกระจกหลายเท่า
ครับ ครับ
และเกิดทั้งยาหยอดตาบางชนิดที่มีสเตียรอยด์แก้คันนะฮะ
ครับ ครับ
จะเหนี่ยวนำให้เป็นต้อกระจกได้ ส่วนมากเนี่ยเพราะฉะนั้นการหยอดตาต้องระวังนะฮะ
ครับ
ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นจากสูงอายุ
ครับ
นะฮะ มันจะเป็นจากสูงอายุนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ต้องไปรักษากันเป็นโรคหนึ่งของวัยชราฮะ
ครับ ครับ ครับคำถามข้อต่อไปจากคุณโน้ตนนทบุรีครับคุณโน้ตถามว่า
ครับ
รอยกระและกระขาวบนผิวหนัง นะครับเกิดจากอะไรครับเป็นพันธุกรรมหรือเปล่าและเกิดเฉพาะกับผู้สูงอายุใช่หรือเปล่าครับ
เออก็ส่วนมากผู้สูงอายุก็จะเป็นเกิดจากเซลล์สีเสื่อมไปเป็นจุดๆไปฮะ
ครับ ครับ
บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นถ้าเป็นมากต้องไปให้คุณหมอตรวจอาจจะมีอีกหลายโรคที่คล้ายๆกัน
ครับ อืม
ต้องหมอผิวหนังดูแลเท่านั้นฮะฮะ
ครับกระขาวนี่คือจะเป็นเป็นเป็นดวงดวงสีขาวๆอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ฮะกระขาวที่ส่วนมากก็เกิดจากเซลล์สีเนี่ยได้เสื่อมไป
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเสื่อมไปในคนสูงอายุก็มีนะฮะแต่บางคนเนี่ยเกิดจากว่ามีภูมิต้านทานเนี่ยไปทำลายเซลล์สร้างสี
ฮะ ครับ
ก็เลยกลายเป็นโรคด่างขาวขึ้นมา
อื
ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องสูงอายุแล้ว
ม ครับ
หนุ่มๆสาวๆก็เป็นซึ่งอย่างนี้ต้องรักษากันยาวนานทีเดียว
ครับ ครับ
เป็นเป็นโรคหนึ่งซึ่งรักษายาก
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับคำถามข้อต่อไปครับจากคุณเปิ้ลครับ คุณเปิ้ลถามว่าอาการเริ่มต้นของอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะนะครับถ้าเพิ่งเริ่มเป็นจะมีวิธีรักษาให้หายขาดไหมนะครับวิตามินหรืออาหารเสริมอะไรที่จะช่วยทำให้ไม่เกิดอาการโรคอัลไซเมอร์มีคุณหมอช่วยแนะนำได้ไหมครับ
อัลไซเมอร์เป็นโรคที่เริ่มต้นก็คือขี้หลงขี้ลืมฮะ
ครับ
จำเล็กจำน้อยไม่ได้
อืม
แล้วความจำนี่ก็จะเป็นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ถึงกับทำอะไรเพี้ยนๆเช่นเอากระเป๋าเงินไปใส่ตู้เย็น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ซึ่งเราไม่น่าคิดว่าจะเป็นไปได้เอาแว่นตาไปใส่ตู้เย็น
ครับ
แล้วก็จำไม่ได้ว่าใส่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ความจำช่วงสั้นที่คุยกันเดี๋ยวเดียวเนี่ยจะจำไม่ได้
ฮะ ครับ
เมื่อเริ่มเป็นก็ต้องบำรุงเต็มที่วิตามินวิตามินบำรุงนะฮะการรักษาและให้คุณหมอรักษา
อืม
มักจะเอาไม่อยู่
ครับ
ไม่มีทางหายเลยตอนนี้ยังไม่หายกันเลยนะฮะทั่วโลกเป็นกันเต็มไปหมดเลยเพียงแต่ว่าพยายามจะหายาที่กินให้มันชะลอให้ช้าลงเท่านั้นเองฮะ
ครับ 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 จริงๆแล้วอัลไซเมอร์นี่เกิด เกิดจากการที่ขาดวิตามินหรือขาดสารอะไรมาก่อนไหมครับ
อัลไซเมอร์เกิดจากกลไกที่ไม่ทราบชัดเจน
อืม
แต่สมองเนี่ยก็เริ่มเริ่มเสื่อมแล้วก็สูญเสียทางด้านความจำความคิดแล้วก็อารมณ์
ครับ ครับ
ไม่ไม่มีแต่ความจำนะฮะ
ครับ
พอเป็นมากมากเข้าเนี่ยอารมณ์ก็จะฉุนเฉียวแปรปรวนได้บางคนซึมเศร้า
อืม
บางครั้งอารมณ์ดีบางครั้งเศร้าบางครั้งหงุดหงิด
ครับ ครับ
ความจำก็จะเสียไปจนกระทั่งเหมือนกับเป็นเด็กแรกเกิด
ครับ
คือจำไม่ได้ว่าช้อนส้อมใช้ยังไง
ครับ ครับ
จำไม่ได้ว่าทานข้าวจะต้องเคี้ยว
ครับ
ลืมเคี้ยวอมไว้เฉยๆ
อืม
คือจำไม่ได้เหมือนเด็กแรกเกิด ทุกอย่างที่เป็นมาเนี่ยโดนเอาคืนไปหมด
ครับ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเกิดใหม่ชาติใหม่
ครับ
ฮะ
คุณหมอว่าเกี่ยวไหม อาจจะเป็นเพราะ เอ่อ อันนี้ผมคิดไปเองนะฮะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เอ๊ะ ตอนที่สมัยทำงานใช้สมองเยอะเกินไป หรือใช้น้อยเกินไป หรือไม่ค่อยได้ฝึกในการคิดอะไรมาก มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้มีผล
ไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าเขาก็เป็นในคนทุกๆแบบ
อืม
คนที่ไม่คิดก็เป็นคนที่คิดก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่เกี่ยวมีคุณหมอที่เก่งๆเป็นก็เยอะแยะไป
อืม ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นจึงไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น
คือโดยปกติอัลไซเมอร์มักจะเกิดกับในผู้สูงอายุอย่างเดียวเลยไหมครับ
บางทีก็เป็นในวัยที่ยังไม่สูงอายุมากเช่นสี่สิบเริ่มเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
ก็มีฮะมันถึงเป็นอัลไซเมอร์ไงอัลไซเมอร์คือความจำสมองเสื่อมก่อนวัยอันควร
ครับ
ฮะคือถ้าเกิดว่าอายุเก้าสิบเป็นอัลไซเมอร์นี่คงไม่มีใครว่าเป็นแล้วล่ะ
อืม
เพราะถือว่าเก้าสิบย่อมย่อมหลงได้
ฮะ
เก้าสิบจำอะไรไม่ได้ก็ไม่มีใครว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดสี่สิบ ห้าสิบจำไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
นี่คืออัลไซเมอร์ละ
ครับ
ฮะ
ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของโรคอัลไซเมอร์ คือขี้หลงขี้ลืมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็จะมากขึ้นจนจนอย่างที่บอกอะจนจำอะไรไม่ได้แม้แต่น้อยเลย
อืม
แม้กระทั่งว่าก้าวขาเดินยังทำไม่เป็นนะฮะ
คือลืมด้วยว่าจะเดินยังไงอย่างเงี้ยฮะ
เหมือนเด็กแรกเกิดทุกประการ
อืม
ลืมว่าช้อนใช้ยังไงช้อนคืออะไร
อืม
ไม่รู้อะไรเลยกินข้าวก็ยังอมลืมเคี้ยวข้าว
ครับ อืม
ฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็คือถ้า ถ้าเป็นปั๊บเนี่ย ไปหาหมอดีกว่า
ฮะให้คุณหมอดูแล
วิธีการดูแลของคุณหมอนี่เขาจะมียา
ให้ยา
ทานยาอย่างเดียว
มักจะเป็นอย่างนั้นไม่รู้จะทำยังไง
มีกายภาพไหมฮะ
ทานยาแล้วก็สอนให้ญาติคอยดูแลให้ญาติคอยระวังให้ญาติเข้าใจให้ญาติอดทน
ครับ
แล้วก็ให้ญาติ กระตุ้นไม่ให้นิ่งๆให้มีเปิดเพลงให้ฟังให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ญาติยอมรับและเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ให้ยายาก็จะแพงมาก
ครับ
เขาถือว่าเป็นโรคที่ยาแพงมากที่สุดในโลกโลกหนึ่ง
อืม
สิ้นเปลืองเงินทองมากแล้วก็คนเป็นมาก
ยัง ฮะ
ขึ้นเรื่อยๆด้วยฮะ
อย่างนี้อัลไซเมอร์ครับคุณหมอ ถ้าไปให้คุณหมอรักษาเนี่ยนะครับ จะใช้เวลานานไหมครับ กว่าอาการ การ อาการหลงหลงลืมลืมจะดีขึ้นเนี่ยครับ โดยปกติ
มันจะมักเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมักจะมีทรงๆกับซุดๆมักจะไม่ค่อยมีใครดีขึ้น
อืม ครับ
ฮะ
ทรงหมายถึงว่าคือยังลืมเท่าเดิมนั่นแหละ
แต่ว่า ใช่ฮะไม่มากกว่าเดิมช้าช้าหน่อย
แต่ไม่ลืมมากกว่าเดิม ฮะ
ช้าหน่อยบางคนก็ค่อยๆไปมากขึ้นมากขึ้นฮะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอใครหายฮะ
ฮะ
กลับมาจำได้เหมือนเดิมนะไม่ยังไม่เคยเจอฮะ
อืมอืม
ฮะ
อืม
อาจจะมีแต่อาจจะน้อยนะฮะแต่ไม่ค่อยเจอฮะ
ครับ ครับ เอาละครับ ก็เรื่องของคำถามต่างๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้รับฟังคำตอบดีๆนะครับ ในเรื่องของคำถามที่คุณผู้ชมอยากทราบนะครับ ที่เขียนมาถามเรานะครับ ที่อีเมลนะครับ Giff me five at Giffarine Channel dot com ครับ ช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย Giffarine สมาติเซซามิครับ เครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปสูตรงาดำผสมข้าวกล้องหอมนิลงอก ชนิดผงครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ